กลัฟซะหน่อย
มีอันนี้อยู่
น้องกลัฟนะฮะ
สุดหล่อ
แน่นอนครับอย่างที่บอกไปนะว่าน้องกลัฟนั้นมีละครนะฮะมัดหัวใจยายซุปตานะครับที่ได้น้องกลัฟเนี่ยมาเป็นพระเอกนะฮะแล้วก็นางเอกรุ่นพี่คือเจนนี่ นี่นะฮะคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณ นะครับ ล่าสุดก็เอาทำโซเชียลแทบแตกนะฮะก็มีการเปิดเผยนะครับคลิปน่ารักน่ารักของพระเอกหนุ่มคนนี้นะฮะกับการเรียนแต่งหน้าเพื่อใช้ในการถ่ายทำละคร เนี่ยครับ
อืม
คือนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าบทของเขาเนี่ยจะเป็นบทที่สนุกแล้วก็ท้าทาย
ค่ะ
เพราะเขาจะต้องเรียนเขาต้องเล่นเป็นช่างแต่งหน้าให้กับทางคุณเจนนี่
อืม
คุณเจนนี่ในเรื่องนี้จะเล่นเป็นเหมือนกับเป็นนางเอกอ่ะเป็นนางเอกหนังอะไรอย่างเงี้ย แล้วกราฟเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนแบบคนที่มาคอยแต่งหน้าให้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานมีพี่แฟนคลับส่งรูปคลิปนี้น้องกลัฟมาแล้วบอกว่าสวยจังเลย
ละครใหม่
คือหมายถึงแต่งแบบนี้ก็คือสวยเป็นแบบว่าดูตาหวานทาลิปอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ เขาบอกละครใหม่ช่องสามเซตเนี้ย แบบว่าดูเปลี่ยนจากช่องสามเดิมๆมากเลยอ่ะเขาบอกเซตเนี้ยของช่องสามเนี่ยแบบเป็นอะไรแบบใหม่ๆของช่องสามจริงๆอ่ะ
ค่ะ
นี่นะ
พี่เจนี่
หน้าเขาหวานหวานเนาะน้องกลัฟเนี่ย
กราฟกำเนิดพลอย
อืม
ฮะ ฮะ
ลูกชายผมเอง
แน่ไปเปลี่ยนนามสกุลเขาเฉยเลยดูสิ
นี่